สวัสดีครับ เมนูเพื่อนบ้านวันนี้เสนอหัวปลีต้มถั่วเน่าครับป่ายีไชโอ้ป่าเจียวฮวาเคอเจียวนี่เป็นเครื่องที่เราต้องเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ มีถั่วเน่ามีหัวปลี นี่เป็นเครื่องปรุงและเครื่องที่เราต้องใช้นะครับ มีน้ำพริกถั่วเน่ามะเขือเทศหอมแดง กระเทียมพริกแห้งซี่โครงหมู ก็ใบชะอมมี เกลือชูรสแล้วก็รสดีนะครับป่าเจียวฮวาผักขาดไส้กับน้ำซีถั่วเน่านะครับ นี่เราก็เก็บหัวปลีก่อนนะครับ หัวปลีที่เราเก็บเราใช้เฉพาะดอกนะครับ แล้วก็ในดอกตรงกลางจะมีเส้นหนึ่งเราต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นจะแข็งๆเส้นหนึ่งเนาะ จากการที่เราเก็บหัวปลีเสร็จเราก็เก็บเฉพาะดอก แต่ถ้าอยู่ในข้างในหัวปลี ที่เห็นขาวๆนะครับ เราก็จะใช้นะครับ เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปล้างนะครับ แช่เกลือ แช่เกลือไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ เราค่อยมาขยี้ หากถ้าไม่แช่เกลือก็มันจะฝาดๆเนาะ เขาคุยเซอร์ๆเนี่ย พอเราขยี้เสร็จเราต้องแช่เกลือไว้นะครับ แล้วก็ล้างอีกสัก สองรอบสามรอบก็ได้นะครับ ถ้ามีขนุนอ่อนด้วยก็ยิ่งดีนะครับ พอดีเราไปตลาดแล้วไม่มีนะครับ ที่ดำๆช้ำๆไม่เป็นไรนะครับ กินได้นะครับ เพราะว่าพอขยี้เสร็จจะเป็นช้ำๆแบบนี้นะครับ นั้นก็เราก็เอากระดูกหมูครับ ไปล้างก่อนนะครับ เราจะเอาไปต้มรอบหนึ่งก่อนครับ เพื่อที่ จะต้ม สิ่งต่างๆออกไปจากตัวหมูนะครับ ต้มหมูเสร็จเราก็จะเอาไปล้างสักรอบหนึ่งนะครับ ล้างเสร็จเอาไปต้ม ต้มต่อเลยครับ再好好洗一下个，干干净净洗起嘛，那个煮了，把把扒出去。รอบนี้คือเราต้องใช้น้ำของที่ต้มหมูแล้วนะครับ ต้มทิ้งไว้นะครับ ไปทำเครื่องต่อเลย เอาพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม หอมใหญ่ต่างๆเนาะ เราจะเอามาตำนะครับ ตำให้เป็นเละๆไปเลย ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ นี่ครับ เราตำเละๆอย่างนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตำเสร็จเราจะเอาไปผัดนะครับ นี่ชีก็เซาเหยียว เอาไปผัดให้แบบ กลิ่นหอมๆฉุนๆออกมาเลยนะครับ ว่าเราต้องผัดเครื่องผัดเสร็จ เราจะเอาไปใส่ใน หม้อที่เราต้มหัวปีนะครับดูน้ำซุปพอได้ที่เราก็จะใส่หัวปีลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หัวปีนี่คนไทยเราชอบกินกันมากนะครับ กินกับผักไทยแล้วก็อร่อยเนาะ เครื่องที่เราผัดเสร็จเราก็ใส่มาที่หม้อที่เราต้มหัวปีนะครับ นี่คนให้เข้ากันเลยนะครับ ง่ายๆครับ เมนูนี้ คนเหนือชอบกินกันมากนะครับ คนไทยใหญ่ก็ยิ่งชอบนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่ลงไปเลย แล้วก็ที่หลักๆก็คือ น้ำซีถั่วเน่า น้ำพริกถั่วเน่านะครับ นี่ ทำให้กลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เราก็จะใส่เกลือใส่ชูรส ใส่รสดีที่เราเตรียมไว้นะครับ ต้มเสร็จ เดี๋ยวเราจะต้มไว้สักพัก เราจะปิดฝา แล้วก็เปิดไฟเบานะครับ ต้มไว้เลย พอเมื่อไงใช่กะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะตักขึ้นมาเราก็ใส่ใบชะอมลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ พร้อมทานนะครับ นี่ตักใส่ได้เลย อื้อหือกลิ่นกลิ่นน้ำพริกถั่วเน่านี่สุดๆเลย หอมหอมหอมมากเลยนะครับ ทำกันได้นะครับ อร่อยมาก นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่น้ำพริกถั่วเน่าอีกสักนิดนึงเนาะเพื่อความกลมกล่อม อื้อหือสุดยอด น้ำพริกถั่วเน่าครับ สุดยอดเลยครับ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต้มหัวปลีใส่ถั่วเน่านะครับ ใบชะอมนะครับ
ฝากกดไลค์记得给个赞，ฝากกดแชร์记得给个分享 และติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ也关注我们 YouTube 的隔壁家账号ขอบคุณครับ谢谢大家。